สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับเดนมาร์กนั้นระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นกำลังเดินหน้าในการที่จะปูทางไปสู่การยึดกรีนแลนด์ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ภายใต้การดูแลของเดนมาร์กนะครับรัฐบาลเดนมาร์กแสดงความไม่พอใจอย่างหนักต่อการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐแต่งตั้งทูตพิเศษด้านกรีนแลนด์ซึ่งเป็นเขตปกครองตนเองของเดนมาร์กโดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างคำพูดของลาสโลเคสรามุเซนรัฐมนตรีต่างประเทศเดนมาร์กที่กล่าวว่าตนไม่พอใจอย่างยิ่งต่อการแต่งตั้งดังกล่าวและยิ่งไม่พอใจต่อถ้อยแถลงของผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งซึ่งเดนมาร์กมองว่าไม่อาจยอมรับได้ราสมุเซนบอกว่าการแต่งตั้งผู้แทนพิเศษในครั้งใหม่นี้ยืนยันถึงความสนใจต่อเนื่องของสหรัฐต่อกรีนแลนด์แต่เดนมาร์กขอยืนกรานว่าทุกฝ่ายรวมถึงสหรัฐต้องเคารพอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของราชอาณาจักรเดนมาร์กการผนวกดินแดนถือเป็นเรื่องขัดหลักกฎหมายระหว่างประเทศและเดนมาร์กจะเชิญเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำเดนมาร์กเข้าพบเพื่อแสดงท่าทีอย่างเป็นทางการทั้งนี้โดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาประกาศนะครับว่าเขาได้แต่งตั้งเจฟแลนดรีผู้ว่าการรัฐลุยเซียนาเป็นผู้แทนพิเศษด้านกรีนแลนด์โดยระบุผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social ว่าแลนดรีเข้าใจถึงความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของกรีนแลนด์ต่อความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐและจะผลักดันผลประโยชน์ของประเทศเพื่อความปลอดภัยของพันธมิตรและโลกขณะที่แลนดรีกล่าวขอบคุณสำหรับการแต่งตั้งและระบุว่าเป็นเกียรติที่ได้รับตำแหน่งนี้เพื่อทำให้กรีนแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐซึ่งตำแหน่งดังกล่าวก็จะไม่กระทบต่อหน้าที่ผู้ว่าการรัฐของเขาแต่อย่างใดก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์แสดงจุดยืนหลายครั้งนะครับว่าต้องการผนวกกรีนแลนด์ซึ่งเป็นเกาะขนาดใหญ่และอุดมไปด้วยทรัพยากรในมหาสมุทรแอตแลนติกโดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงของสหรัฐอย่างไรก็ดีครับกรีนแลนด์ซึ่งเป็นดินแดนปกครองตนเองภายใต้เดนมาร์กรวมถึงรัฐบาลเดนมาร์กต่างคัดค้านแนวคิดดังกล่าวอย่างชัดเจนแล้วก็ยืนยันนะครับว่ากรีนแลนด์ไม่ใช่สิ่งที่ซื้อขายหรือว่าผนวกได้ด้านนายกรัฐมนตรีเมเตเฟรเดริกเซนของเดนมาร์กและนายกรัฐมนตรีเจนเฟรเดริกนิลเซนของกรีนแลนด์ได้ออกแถลงการร่วมย้ำจุดยืนว่าคุณไม่สามารถผนวกประเทศอื่นได้แม้จะอ้างเหตุผลความมั่นคงระหว่างประเทศก็ตามกรีนแลนด์เป็นของชาวกรีนแลนด์และสหรัฐจะไม่สามารถเข้ายึดครองดินแดนดังกล่าวได้ประกาศของโดนัลด์ทรัมป์อาจดูยิ่งใหญ่แต่ไม่เปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่ากรีนแลนด์นั้นเป็นผู้กำหนดอนาคตของตนเอง นอกจากนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยครับรายงานด้านข่าวกรองของเดนมาร์กนั้นก็เขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าปัจจุบันสหรัฐนั้นกลายเป็นภัยคุกคามต่อเดนมาร์กนะครับแล้วก็พันธมิตรในยุโรปด้วยเพราะมองว่าสหรัฐอเมริกานั้นกำลังเดินหน้าในการจ้องที่จะยึดเกาะกรีนแลนด์ไปเป็นของตนเองนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นกำลังทำแบบนั้นกำลังปูทางในการที่จะยึดกรีนแลนด์ของเดนมาร์กไปเป็นของสหรัฐอเมริกาให้ได้ซึ่งก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เองนั้นก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าวันหนึ่งนั้นอาจจะต้องใช้กำลังทหารในการที่จะยึดกรีนแลนด์เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องTHaUpdateด้วยครับ